พร้อมแล้วครับ โอเคเต็มตัวเซตเหมือนจะขึ้นแต่ volume ไม่เข้านะครับ one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ สิบหกจุดสองสี่ ครับจุดแรงขายแบงก์ฉุดตลาดจากเศรษฐกิจไทยรับผลสงครามสงครามกับการสงครามการค้า วัดกันอยู่ระหว่างอเมริกากับจีนนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ครับ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ก็แนวรับแนวต้าน InfoGuess ให้ไว้ที่แนวรับ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ แนวต้าน หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ บทวิเคราะห์จาก InfoGuess ครับ ตัวที่หนึ่ง บี อาร์ อาร์
บี อาร์ อาร์ ราคา สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ บวกสิบสองสตางค์ค่ะ
นี่จอ Overbought นะครับ ไปดู Warrant เขาเป็นยังไงบ้างไม่รู้ ก็เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับ คนเก็บแถวแถว สี่บาทหกสิบสอง เป็นแนวรับนะครับ ต้านจะเป็น สี่บาทเจ็ดสิบหก ครับ ถ้าเบรกได้ก็ต้องไปลุ้น สี่บาทเก้าสิบ เลยนะ time frame สิบห้า นาที ปิดสวยด้วยนะครับสำหรับ บี อาร์ ครับครับ
บี อาร์ อาร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย
อืม
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ สี่ล้านบาทค่ะ
เดี๋ยวนะพ่อชอบตัวนี้นะ แต่มันไม่ติดสแกนรูปไงว่าเขามีข่าวเกี่ยวกับ Advance นะที่จะเขาจะมาสนับสนุนถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกครับ B อะไรนะ
บี อาร์
B R I B R B R R เอา R ตัว R สองตัว อืม อยู่โซนบนแล้วนะครับ ค่อนข้างซิ่งด้วย เปิดที่ สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก แล้วก็ปิด เจ็ดสิบสอง สี่จุดเจ็ดสอง ตอนนี้เบรกไปทุก อี เอ็ม เอ แล้วครับ อาร์ เอส ไอ จ่อ Overbought หกสิบสี่จุดเก้าห้า ครับ volume ซื้อเข้า ห้าแสน ขายออก สองแสน เอ ที ซี ห้าหมื่น ครับ
แนวรับ สี่บาทหกสิบสองสตางค์ แนวต้าน สี่บาทแปดสิบสองสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับอนันต์
ราคา ห้าสิบสตางค์บวกหนึ่งสตางค์ค่ะ
ชัดเจนนะเสียงดัง จุดต่ำสุดจะเป็น สามสิบเก้า สตางค์ของวันที่ เก้า เมษายน แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาลุ้น rebound ครับ แนวรับจะเป็นแถวแถว สี่สิบห้า สตางค์นะครับ ต้านจะเป็นตรงนี้ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอที่ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ สตางค์ครับ time frame สิบห้า นาที ไม่มีอะไร volume ไม่ค่อยสวยด้วยนะครับสำหรับอันนั้น ถอดไส้ยาวนะ ตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับอันนั้น เขามี banker เข้านะครับ แล้วก็ volume ทยอยเก็บแต่ไม่ใช่แท่งใหญ่ ตั้งข้อสังเกตตรงนี้สำหรับอนันต์ครับ
อนันต์เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ มีแวลูละเดย์อยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ
Time frame สิบห้า นาทีก็ไม่สวยเท่าไหร่ A N A N N N แต่ว่าทรงกราฟฟาร์ม Time Frame Day สวยนะครับ Time Frame Week ทรงกราฟ Time Frame Week ยังไม่สวย แต่ทรงกราฟ Time Frame Day สวยครับ เปิดที่ สี่สิบเก้า สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าสิบสี่ แล้วก็ปิดที่ ห้าสิบ อันนี้ Time Frame Day หรือ Time Frame Time Week ไหมเนี่ย Day โอเค ก็ตรงนี้จุดสำคัญของเขาก็คือต้อง break อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ก็คือ ห้าสิบสี่ สตางค์ให้ได้ก่อน วิ่งขึ้นไปชนแล้วก็หล่น ต้องดูว่า volume เข้าไหม volume ซื้อเข้า หก ล้าน ขายออก สี่ ล้าน เอ ที ซี สอง ล้านครับ อาร์ เอส ไอ สี่สิบแปดจุดหกเก้า แต่ว่าอันนั้นมีข่าวนะครับ มีข่าวโชว์ยอดขาย คิว หนึ่ง พุ่งเป้า พุ่งทะลุเป้าครับ backlog แก่งยันพร้อมจ่ายคืนหุ้นกู้ สองจุดสาม พันล้านบาท ต้นมิถุนายนนะครับ อันนี้โมโมไว้เขาเรียกว่าเรียกสร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนนะครับ ข่าวจาก InfoGuest ครับ
แนวรับ สี่สิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบ สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ Plan B
แลนบี ราคา ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ บวก สิบห้า สตางค์
Plan B ลุ้นกลับนะครับ ก็คือจุดต่ำสุดจะเป็น สี่บาทหกสิบแปด เมื่อวันที่ แปด เมษายนครับ แล้วก็ตอนนี้แนวรับจะเป็น ห้าบาทยี่สิบ ห้าบาทยี่สิบ ครับ ต้านแรก ห้าบาทห้าสิบห้า ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ ครับ จริงๆเป็น เจ็ดสิบห้า Time Frame สิบห้า นาทีสวยครับ volume เก็บ
แลนบี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการและรับจ้างผลิตสื่อโฆษณาค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูละเดย์อยู่ที่ ห้าสิบหก ล้านบาทค่ะ
เปิดที่ ห้าบาทสามสิบ ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทห้าสิบห้า แล้วก็ปิดที่ ห้าบาทสี่สิบห้า ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น หกบาทสามสิบสอง สตางค์ อาร์ เอส ไอ สี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด ยังเป็นโซนล่างเนาะ วอลลุ่มซื้อเข้า ห้า ล้าน ขายออก สาม ล้าน เอ ที ซี หนึ่งจุดสี่ ล้านครับ
แนวรับ ห้าบาทสามสิบสตางค์ แนวต้าน ห้าบาทหกสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้โซนบนแล้วจ่อ overbought ด้วยนะครับ เอส แคป ครับ
เอส แคป ราคา หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ บวกแปดสตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็นหนึ่งบาทสามสิบสี่ครับ ต้านจะเป็นหนึ่งบาทหกสิบเอ็ด หกสิบเท่าไหร่ตรงเนี้ย หนึ่งบาทห้าสิบเก้าครับ ขออภัยครับ หนึ่งบาทห้าสิบเก้า แต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับ สำหรับ เอส แคป นี่สีฟ้านะครับ เก็บกันตึมเลยครับ แต่ว่าเป็นคนค่อนข้างซิ่งนะ
เอส แคป เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ
อ๋อ เขายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เขาก็เลยดูน่าสนใจ เปิดที่หนึ่งบาทสี่สิบครับ ขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทสี่สิบแปด ลงมาปิดที่หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ดครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่เขายืนเหนือก็คือหนึ่งบาทสี่สิบ เบรกไปแล้ว ไปรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ไอใส่ หกสิบสามจุดห้าหนึ่ง ครับ วอลลุ่มซื้อเข้า เจ็ดจุดเก้า ล้าน ขายออก หกจุดหก ล้าน เอ ที ซี หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับ
แนวรับ หนึ่งบาทสามสิบเก้าสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบเก้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ
ครับ หมดหุ้นหมดข่าวเนาะ มีหุ้นใหม่เข้าตลาดหนึ่งตัวนะ หุ้นสามัญ ก็เห็นแวบๆ รูปมีบิ๊กลงบิ๊กล็อตอะไรไหม มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี อ้าว ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ซะมั้ง หุ้นใหม่ก็คือ บี เค เอ ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างนะครับ ตัวนี้แจ้งคณะ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์ครับ โอเค หุ้นซิ่งไทยโชคดีวันที่ ยี่สิบสอง ครับ สวัสดีครับ